สวัสดีครับพี่อะไรนะ
พลอยจ้ะ
พี่พลอยอ๋อพี่พลอยที่เล่นเกมเมื่อคืนใช่ไหม
ใช่
ได้เหรียญอะไรนะ
ได้เหรียญปู่
เหรียญปู่
ใช่
จากคุณธนบดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โชว์ได้ไหมเหรียญ
เหรียญอยู่กับแฟน
เดี๋ยวค่อยๆดูกันค่อยๆดูกันสาธุสาธุ
โอ้ที่อันนั้นไลฟ์สดไปที่
ครับผม
ได้เมื่อคืน
สวัสดีครับเพื่อนอะไรมาติดตามคนที่ได้เหรียญเมื่อคืนได้จริงไหมที่เขาได้เล่นกันนะ
ได้
เออเห็นน้องพลอยพูดอยู่โหได้เลยเหรอ
โอ้แสดงพี่ไป นี่คนนี้ได้จริงจริง
ได้คนแรกเลยเหรอ
ได้คนที่15
15เอามาโชว์หน่อยสิเหรียญเดินได้ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
เหรียญอยู่นู่น บูชากล้วย
อ้าวเมื่อคืนมีคนเล่นเกมโทรมาจองเหรียญ
พี่ดูเหรียญ
กับคุณธนบดีว่าแจกกันจริงไหม
ได้คนละเหรียญ
โอ้ คนเหรียญเลย
คนละเหรียญ
โอ้ไหนว่าให้สิทธิ์คนเดียวได้คนละเหรียญเลย
เขาโทร
อ๋อ
คนละเบอร์
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ อ๋อเหรียญหลวงปู่
พี่เอาเหรียญ
เหรียญหลวงปู่มีคนหางด้วยใช่ไหมด้านหลัง
นี่ค่ะ นี่
โอเคเยี่ยมเลย โชคดีมากเลยนะ พี่มาจากไหนนะเนี่ย
กรุงเทพ
กรุงเทพ พี่น้องทางกรุงเทพเรา ไวมาก ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ได้เลย คนเขาจ้องเนี่ย
ปรากฏไม่ได้วางเลยสงสารแต่
ไม่ได้วางเลย
เครื่องชมพู่แหละ
โอ้ชมพู่ก็รับไม่หวั่นไม่ไหว
เพราะ
พอได้แล้วเขาบอกแต่โน้นไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเครื่องไม่ไหว
ครับผมครับผม
เครื่องไม่ไหวก็เลยได้จริง แต่คราวที่แล้วบูชาไปก็ ไปใส่กรอบแขวนหน้ารถไปแล้ว
อ๋อครับ เป็นไงพี่พลอยมาเห็นพ่อพายได้เป็นไงพ่อพายเอกชัยประทับใจตรงไหน
ก็ นี่ครั้งที่5ละ
ครั้งที่5เลยเหรอโอ้โห
ครั้งที่ 5
ตรงไหนตรงมี6 7ละมั้งเนี่ย วันไหนได้ทุน9เชิญนะเดี๋ยวทางยูทูบเบอร์เขาจะลงไลฟ์ว่าเชิญมา
มา
พร้อมรับเสด็จด้วยกันถ้ามีโอกาสนะ
น่ะ
สาธุสาธุ
นี่ครั้งที่5แล้วเดี๋ยวก็อาจจะได้พาเจ้านายมาวันนี้ไม่ได้แวะไปรับมาเขาก็ได้เหรียญนึงเหมือนกัน
ครับเนี่ย อ๋อวันนี้หนีงานมาใช่ไม่ใช่นายจะลงโทษไล่ออกนะครับ
ไม่เราขายประกันไง
อ๋อโอเคผ่านถ้างั้นมันมีวันว่างอยู่พอได้อยู่ถ้างั้นพอแชวบได้อยู่นะ
เราขายประกัน จะแวบของเราจะแวบได้
ครับผมครับผมขอบคุณครับพี่
จ้า